ทำเอาแฟนนางงามงงเมื่อกองประกวดมิสแกรนด์นนทบุรีประกาศว่าจะจัดการประกวดใหม่หลังจากปอเช่โสภิดามิสแกรนด์นนทบุรี 2026 ประกาศสละตำแหน่งหลังมงลงได้เพียงไม่นาน โดยทางกองประกวดมิสแกรนด์นนทบุรีได้โพสต์ประกาศอย่างเป็นทางการถึงเรื่องการสละตำแหน่งว่าตามที่กองประกวดมิสแกรนด์นนทบุรี 2026 ได้ทำการประกวดเพื่อคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์นนทบุรี 2026 เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยมีนางสาวโสภิสา ฤทธิศักดิ์กุล เป็นผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์นนทบุรี 2026 จนถึงปัจจุบัน เนื่องจากนางสาวโสภิสา ฤทธิศักดิ์กุล ได้ขอสละสิทธิ์การดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์นนทบุรี 2026 และส่งมอบมงกุฎพร้อมสายสะพายคืนให้กับทางกองประกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกองประกวดมิสแกรนด์นนทบุรี 2026 จึงขอดำเนินการจัดการประกวดมิสแกรนด์นนทบุรี 2026 อีกครั้ง ในวันที่ 5 มกราคม 2569 เวลา 13 นาฬิกา ณ ชั้น 1 MBK Center เหตุการณ์นี้ทำให้แฟนนางงามต่างตั้งข้อสงสัยว่าในเมื่อผู้ชนะสละตำแหน่งเหตุใดจึงไม่มีการแต่งตั้งรองอันดับ 1 หรือรองอันดับ 2 ขึ้นมาแทนทางด้านกอล์ฟทัศนัย PD มิสแกรนด์นนทบุรีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องนี้ว่า คือนนทบุรีประกวดไปแล้วเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ต้องบอกว่าในส่วนของนนทบุรี ผมเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์แต่มีสปอนเซอร์คือคุณหมอพลอยเป็น PD ก็เลยได้ทำงานร่วมกัน ซึ่งคุณหมอพลอยเป็นคนเลือกคนที่มงไปล่าสุดคือน้องปอเช่ แต่มงไปได้แป๊บเดียวก็มีเหตุสุดวิสัย น้องเหมือนไม่พร้อมในเรื่องส่วนตัว ซึ่งเป็นเหตุผลที่แก้ไขอะไรไม่ได้ น้องเลยแจ้งมาว่าขอไม่ไปต่อ เราจึงต้องรายงานกองใหญ่ไป ส่วนรองอันดับหนึ่งไม่พร้อมรับตำแหน่งต่อ เพราะเขากำลังประกวดมิสแกรนด์พังงาอยู่ เขาได้ move on และ love to ต่อแล้ว เขาอยากไปต่อกับจังหวัดที่เขาลงไป ส่วนรองอันดับ2ก็ไม่พร้อม เพราะมีงานประจำทำให้คนหมดครับ เราจึงต้องจัดประกวดใหม่ อย่างไรก็ตาม บุ๊กนิชรี รองอันดับ2มิสแกรนด์นนทบุรี 2026 ได้ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดีย กรณีที่ไม่ได้ถูกเลือกให้ปฏิบัติหน้าที่แทนว่า สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามามีคนมาถามบุ๊กเยอะมากเลยค่ะ ว่าทำไมเราไม่รับตำแหน่ง ทำไมรองสองไม่ปฏิบัติหน้าที่ หรือวันที่เขาจัดประกวดใหม่เนี่ย เขาจัดเพื่อให้เราไปรับมงหรือเปล่า บุ๊กตอบตรงนี้เลยนะว่าไม่ใช่ การประกวดนี้ไม่เกี่ยวกับบุ๊ก และบุ๊กเองได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่า บุ๊กได้แจ้ง PD ไปว่า บุ๊กพร้อมปฏิบัติหน้าที่ แต่ในส่วนที่เขาจัดประกวดใหม่นั้น บุ๊กไม่ทราบสาเหตุจริงๆค่ะ หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บุ๊กไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว ในเมื่อเขาจัดประกวดใหม่ก็ต้องมีที่1 รอง 1 รอง 2 ใหม่ใช่ไหมคะ ส่วนบุ๊กเองที่ได้รอง 2 มา ไม่แน่ใจว่าสายสะพายอันนี้ต้องคืนไหม ฝากสอบถามผู้รู้ด้วยนะคะ ว่าต้องคืนหรือเปล่า นอกจากนี้บุ๊กนิชรียังได้โพสต์ย้ำอีกครั้งว่า ขออนุญาตชี้แจงในส่วนของบุ๊กนะคะ บุ๊กในฐานะรอง2บุ๊กพร้อมปฏิบัติหน้าที่ต่อตามที่ PD โทรมาคุยค่ะ แต่ในส่วนที่เขาประกาศจัดประกวดใหม่แทนการแต่งตั้งบุ๊ก บุ๊กเองไม่ทราบสาเหตุจริงๆค่ะ แล้ววันที่ 5 มกราคม 2569 ที่จัดประกวดใหม่บุ๊กไม่ได้ไปประกวดนะคะ ขณะเดียวกันทางฝั่งห้องเสื้อที่ดูแลชุดให้นางงามก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า สวัสดีค่ะ ทางเราในส่วนของห้องเสื้อที่น้องรองอันดับ2ได้มาติดต่อชุดเพื่อไปรับตำแหน่งในวันพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้ทางกองประกวดมีการประกาศจัดการประกวดขึ้นใหม่ ในฐานะห้องเสื้อ ขอเรียนตรงๆว่าค่อนข้างตกใจและงุนงงมาก จึงอยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้น และเหตุใดรองอันดับ2ถึงไม่ได้ไปต่อในการทำหน้าที่ตัวแทน เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางน้องและทีมงานได้เข้ามาปรึกษาและขอความสนับสนุนชุด เพื่อใช้ในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์อย่างเป็นทางการ พร้อมกับแท็กไปยังเพจมิสแกรนด์นนทบุรี ประเด็นนี้จึงกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง เนื่องจากมีข้อมูลที่ขัดแย้งกันระหว่างฝั่ง PD ที่ระบุว่านางงามไม่พร้อม เพราะติดงานประจำ กับฝั่งรองอันดับ2ที่ยืนยันว่าพร้อมรับตำแหน่ง และเตรียมชุดเพื่อไปรับตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายกลับมีการประกาศประกวดใหม่แทน
ไม่แน่ใจว่าสายสะพายอันเนี้ยค่ะ ต้องคืนไหม สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาก็คือมีคนถามบุ๊กเยอะมากๆเลยค่ะ ว่าทำไมไม่รับตำแหน่งต่อทำไมรองสองไม่ปฏิบัติหน้าที่ หรือวันเนี้ยที่เขาจัดประกวดเนี่ยจัดประกวดเพื่อให้เราไปรับมงหรือเปล่า บุ๊กตอบเลยตรงนี้นะคะ ว่าไม่ใช่การประกวดเนี่ยไม่เกี่ยวกับบุ๊กแล้วบุ๊กเองอะค่ะ ก่อนหน้าเนี้ยมีการอธิบายไปในคลิปที่แล้วแล้วว่าบุ๊กแจ้ง PD ไปแล้วว่าบุ๊กเองพร้อมปฏิบัติหน้าที่ แต่ในส่วนเนี้ยที่เขาจัดประกวดใหม่อะค่ะบุ๊กไม่ทราบสาเหตุจริงๆบุ๊กไม่ทราบจริง ๆ แล้วก็หลังจากเนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะบุ๊กไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว แล้วก็อีกคำถามหนึ่งของบุ๊กนะคะ ก็คือ เขาจัดประกวดใหม่อะค่ะ ก็จะต้องมีที่หนึ่งรองหนึ่งรองสองใช่ไหมคะบุ๊กเองอะก็ได้รองสองมา บุ๊กไม่แน่ใจว่าสายสะพายอันเนี้ยค่ะ ต้องคืนไหม บุ๊กไม่มีไอเดียเลยค่ะ ก็ฝากสอบถามผู้รู้นะคะว่าต้องคืนไหม ยังไงวันนี้ก็กลับไปทำงานใช้ชีวิตตามปกติกันนะคะ ก็ยังไงก็ ทุกคนสู้ๆกับการทำงานวันนี้นะคะ